ตานดามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้น้องคุณมาทำอะไรครับ
มาทำมาทำลูกตา แล้วก็ลูกตา
รีวิวอะไรเอ่ย
แล้วก็ popping candy ครับ
Popping Candy มีรสอะไรบ้างนะ
มีรถ
มีรสนี่ไง มีรสแตงโมทาดา
แล้วก็ รถโคล่า
มีรส ลิ้นจี่ทาดา แล้วก็มีรสโคลา
โคลา
น้องคุณชอบรสไหนครับ
รถนี้ครับ
ไหนหยิบมาเลยครับ อันไหนครับ
อันนี้ครับ
รสอะไร
รสแตงโมครับ
รสแตงโมเหรอ อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อย
อ้าวนอกจากมี Popping Candy แล้วมีอะไรอีก มีขนมอะไรอ่ะ มีขนมอะไรอ่ะ มีขนมอะไร นี่ไง ว้ายขนม ลูกตา เจลลี่ลูกตา
ทำไมถึงมันมีเส้นเลือดอ่ะ
อ้าว มันก็เป็นลูกตาไง แต่ว่าแบบเนี้ยมันไม่มีไส้ แต่แบบเนี้ยมันมีไส้ คุณแม่ให้น้องคุณกินไหม
กิน
ไม่ให้กิน มันอันตราย กินไม่ได้
ลองแกะมันดูสิว่ามีมันไหมว่ามีมันไหม
เดี๋ยวปวดท้อง ว่ามันมีอะไรนะ
ว่ามันมีลูกลูก
มีไส้หรือเปล่าใช่ไหม
มีแล้วคุณจะแกะมันดูสิว่ามีลูกไส้หรือเปล่า
อ่าอ่า มีไส้หรือเปล่าอ่า
ตา
พอแกะออกมา มันเป็นไข่เฉยๆเนาะ
ทำไมถึงมัน
มันไม่มี มันไม่ได้มีเส้นเลือด มันไม่ได้มีลูกตา
ทำไมถึง
ใช่ไหมเอาน้องคุณผ่าดูสิ มีอะไรบ้าง แกะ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 ฉีกออก ฉีกออก ฉีกออก ฉีกออกดิ เอาแกะฉีกออก ฉีกออกดิ
ไม่ออก
ออกไหม เนี่ยมันกินไม่ได้หรอ แม่ไม่ให้กินหรอก
ไหนลองดูดูซิข้างในมันมีอะไรอ่ะ
นี่ไงมันมีเจล
เฮ้ย
มันมีสตรอเบอรี่ไงอ่ะ
มันล้างมือได้เหรอ
โอ๊ ย
ทำไมถึงลูกตามาล้างมือได้อ่ะของกู
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เจลล้างมือ มันเป็นเจลสตรอเบอรี่
ทำไมทำไมถึงมันเจลสตรอเบอรี่ล้างมือได้อ่ะ
อ๋อ มันมีไส้รสหวานๆอยู่ข้างในไง แต่แม่ไม่ให้น้องคุณกินนะเนี่ย เนี่ยมันมีเจลสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน
มันมีได้
แล้วมันก็เป็นเจลลี่ มันไม่น่ากินหรอก แม่ไม่ให้กิน แต่ซื้อมารู้เฉยๆเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่ากินมาก
เย้ กินได้แต่
ป๊อป
Popping Candy นะ ทิ้งไปเลย อ่ะ
ตัวนี้อ่ะแกะดู
พอแล้ว อันนี้เอาไว้ดูเฉยๆ แต่ว่าแกะตัวนี้ดูไหมอะ
ตัวนี้เอาไว้เล่น
เอาไว้เล่นเหรอ อู้มือแม่เลอะหมดเลยอะ อ่า วันนี้เราก็เสร็จการรีวิว Popping Candy
อยากแกะอันนี้เอามาเลย
อ่ะอยากกินโชว์ค่ะ อ่ะโชว์ Popping Candy สิ รสชาติยังไง <laughs> โอเค อ่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยค่ะ สวัสดีครับก่อน พูดด้วย พูดด้วย
สวัสดีครับ
อ่ะ รสชาติ Popping Candy เป็นไงคะ
ก็เปรี้ยวดี
หวานหวานไหม
หวานหวาน
โอเค สวัสดีค่ะ